สวัสดีครับผมเตียวหุยหน่วยเก้าสามครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบเก้าครับ
ก็ปล่อยๆมา
ไปครับ
น้ำหนักนี้ได้คุมไหมเนี่ย
ก็คุมอยู่ครับ
คุมมาประมาณประมาณกี่โล
สองสามโลครับ
สองสามโลนะเราซ้อมอยู่ที่
ววังพรมครับ
ครูปั้มครูซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
มีพี่ๆเพื่อนๆในค่ายครับ
ครับผมวันนี้เรามาเจอใครครับ
เจอกับโล่เงินครับ
โล่เงินนะเคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูครับ ก็ฝีมือจุกจิกครับ
ฝีมือจุกจิกเราเราจะวางเกมวางแผนไงดีเจอฝีมือขายาวๆอย่างนี้
เข่าครับ ก็สับขาก่อนครับ
เออก็เอาลูกหนักขู่ไปก่อนนะถ้าเขาไม่กลัวทำไงดีอะ
ไม่กลัวก็รอดูครับ
เออก็เดี๋ยวเราก็ยัดไปเรื่อยๆนั่นแหละเราซ้อมอยู่ที่บัวบางพรม
ครับผม
นะรวมๆแล้วกี่วันทั้งหมด
ก็ไม่ได้ไปไหนเลยสองเดือนแล้ว
ก็ไม่ได้ไปไหนเลยก็ซ้อมเต็มที่สองเดือนช่วงหลังกลับมาชกกับใครบ้างครับ
ครับ ต่อยกับคชสารแล้วก็รักดินแดงครับ
เป็นไงสองไฟนี้ชนะสองไฟเลยชกร้อยเท่าไหร่บ้าง
ร้อยสิบเจ็ดครับทั้งสองไฟครับ
ร้อยสิบเจ็ดเออวันนี้ร้อยสิบเก้าก็ไม่มีปัญหา
ครับ
ฝนตกรถสบาย นะครับผม
ก็ สบายอยู่ครับ
สบาย <laughs> เฮ้ยนี่ใหญ่สุดหรือยังที่ต่อยมา
ใหญ่สุดแล้วครับ
ใหญ่สุดแล้วนะโอเคอ่ะอายุอะไรแล้วครับ
อายุสิบเก้าครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่แล้วครับ
ไปไปห้าสิบเจ็ดครึ่งครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มือขวาครับ
ซ้ายหรือขวามวยขวานะบู๊
ขวาครับ บูครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบอ่ะ
เราชกมวยมาเท่าไหร่แล้วนี่ทั้งหมดเลย
ห้าสิบกว่าครั้งครับ
เท่าไหร่นะ
ห้าสิบครั้งครับ
อ่าฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อย
ฝากพี่น้องชาวประโคนชัยช่วยเชียร์เป็นกำลังใจผมครับจะต่อยให้สนุกครับ
ครับผมขอบคุณครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเก้าครับ
มาเท่าไหร่
มา
ขาด
ขาดนิดหน่อย
โอเคขอบคุณน้องชายโชคดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผมโล่เงินกวยในเมืองยิมครับ
โล่เงินนี่เป็นคู่แฝดนะ
ครับ
เราเป็นพี่เป็นน้อง
เป็นพี่ครับ
เป็นพี่นะวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบเก้าครับ
วันนี้ต่างศึกต่างสายมาศึกมวยดีวิไทยไม่เคยมาชกกันนะแต่เวทีนี้เคยมาแล้ว
ครับ ครับ
วันนี้พิกัดร้อยร้อยสิบเก้าอ่ะ
ร้อยสิบเก้าครับ
อ่าเหยียบตาชั่งเมื่อกี้เป็นไงมั้ง
เกินอยู่จุดสองครับ
จุดสองเราซ้อมอยู่ที่หนองบัวลำพูนะ
ครับ
ในกวยยิ้มเนี่ยนะ
ครับ
ซ้อมมากี่วันนะ
ซ้อมมาเป็นเดือนครับ
เป็นเดือนเลยนะก็คู่ป้าคู่ซ้อมก็มีคู่แฝดมีนักมวยในค่ายหลายคนไหม
ก็สองสามคนอยู่ครับ
สองสามคนเรี่ยวแรงเป็นไงบ้างคิดว่า
ดีครับ
ดีนะเราเป็นมวยประเภทยังไง
ครับ ฝีมือครับ
ฝีมือถนัดอะไรถนัดหมัดหรือถนัดเข่าหรือถนัดแข้ง
ขนาดแข้งครับ
ถนัดแข้งกับคู่ชกวันนี้เจอใคร
เตียวหุยครับ
เคยเจอเขาไหม
ยังครับ
เห็นคลิปเขาไหม
เห็นครับ
เขามีอะไรบ้าง
มีหมัดครับ
มีหมัด
ครับ
คือการหมัดอย่างเดียวนะ
ครับ
วันนี้ก็คือเอาแข้งไปสู้กับหมัดอะดิ
ครับ
คิดว่าเราน่าจะยาวกว่าสักสักหน่อยนะพี่ว่านะ น่าจะมีน่าจะลดสูงเท่าไหร่เอา
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆครับ
ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าครับ
ผลงานสามไฟต์หลังของเราเป็นไงบ้าง
ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ชนะสองแพ้หนึ่งล่าสุดชกไว้ที่
ชกไปที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะน็อกครับ
ชนะนกชนะใครวันนั้น
เพชรภูผา
เป็นภูผานะก็ถือว่าช่วงหลังนี่ก็ฟอร์มเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆนะ
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
หนองบัวลำพูครับ
อ่ะหนองบัวลำพูฝากแฟนคลับเชียร์นะครับหนองบัวครับ
วันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีน้องชาย